ไม่เจอต้องนานคิดถึงจังเลย ที่ทนทำเฉยมานานแล้ว เห็นบ่พูดบ่จาอย่าหาว่าพี่นอนหลับ อ้ายต้องยอมรับ ว่าเป็นยอดข้าวแมว ขอจุบสักนิดแล้วเติมติดใต้เนื้อเอามาแล้วจ้า แซ่บนัวครัวเจ๊กี้อีกแล้วนะจ้าวันนี้ เบิ่งเนตรช้าไปหน่อยโอ้โหมาดูสิครับมาแยงมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อดูสิเนี่ยเกลี้ยงตุ๊บโอ้โห <laughs> เกลี้ยงตุ๊บวันนี้มีลูกค้ามานั่งรอนะหนึ่งหนึ่งโตนะฮะ มาหนึ่งท่านเลยนะครับเอา จ่ายไปจ่ายไป เอาจ่ายไปอ่า กินแล้วก็กลับบ้านกลับช่องไปเด้อไปนอนเด้อเอากินเด้อย่ามามองอยู่ได้ไม่ต้องมาขอบคุณ ไม่ต้องมาขอบคุณนี่แซ่บนัวครัวเจ๊กี้อย่าลืม นะ แล้วไม่ต้องไปบอกต่อละ เดี๋ยวมากันเป็นฝูงอ่ามาแล้วนะครับวันนี้แซ่บนัวครัวเจ๊กี้นะฮะ ดูได้แล้วนะครับหมดแล้วนะครับวันนี้พี่น้องเอ้ยไม่ต้องมาเบิ่งมาแยงนะมาเบิ่งมาแยงกันแล้วพี่น้อง ไม่ต้องรอไม่ต้องรีรอเลยผ่านมาทางมอเตอร์เวย์นะครับ นี่ผ่านมอเตอร์เวย์เห็นป้ายคำว่าคลองหลวงชิดซ้ายมาเลยชิดซ้ายมาเลยพอชิดซ้ายปั๊บจอดปุ๊บ ที่ครัวเลยนะครับแซ่บนัวครัวเจ๊กี้เนี่ยนี่เลยครับ หน้าตาสะสวยสะอาดสะอ้านนะครับมา ข้างๆบ้านเราก็ยังมีนะครับ ข้างๆบ้านเราก็ยังมีนะครับนี่เลยพุ่มพวงในดวงใจของเรานะฮะผู้ใหญ่พลแห่งบ้านกกอก
ดูมาแยงกันเด้อ
มาเบิ่งมาแย่งกันเด้อเจอผู้ใหญ่พลวิ่งไปทางไหนเห็นรถสีอย่างนี้หลังคาสีแดงเรียกเรียกซื้อเรียกหาได้เลยนะจ๊ะ พุ่มพวงในดวงใจ เลื่อนต่อไปเลยก็คือเลยครับ กาแฟโบราณลุงมีเดชนะครับ ลองดูนะครับ ว่าโบราณจริงหรือไม่จริงนี่ดูคนขายนี่ครับ โอ้โห สุดยอดของความโบราณเลยครับแซ่บอีหลีอีหลอแล้วครับนี่เลยครับ location นะครับแยกคลองหลวงนะครับแซ่บนัวครัวเจ๊กี้นะฮะตั้งอยู่ตรงนี้ประจำทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์นะครับวันอาทิตย์ก็ยังไม่แน่นอนว่าจะขายหรือไม่ขาย แล้วแต่ละครับถ้าไม่เหนื่อยก็ขายถ้าเหนื่อยก็หยุดพักเอาวันนี้นะครับแซ่บนัวครัวเจ๊กี้หมดแล้วนะจ๊ะเหลืออยู่แค่นี้เดียวเองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ย เหลืองขยี้ใจเลยเนี่ยโอ้โหแซ่บอีหลีอีหลอ น่ารับประทานน่ารับประทานวันนี้นะครับผมต้องขอลาก่อนนะครับ คลิปนี้จากเสียงร้องของคุณสรวิศจิตแจ่มใส ลาก่อนจ้า